เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้นิก นิกเข้ามาเลย เฮ้ย เฮ้ย นี่ของจริงนะเว้ยเหี้ย
เฮ้ย อะไรขยับข้างบน
ไอ้นิก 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 เฮ้ย ใคร ใคร
นี่
โอ้ย ลื่น
ข้างบน
พื้นไม่มี
ก็เสียงข้างบน เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ส้นตีนเลย เฮ้ย นั่น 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 นู่น
ขา
โอ้ย นิก เสียงนกแสกมาเลย ไอ้ส้นตีน ไปก้มดู มันมีอะไร อะไร อะไร มันคืออะไรนิก เหี้ยอะไรของมึงอะ ไอ้นิก ไอ้นิก ไหนวะ ไอ้นิก ไอ้เหี้ย เฮ้ย ลุกขึ้น นิก แม่งเอ้ย มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย นิกเอ้ย ป่ามันไม่มีทิศทาง ตั้งสติให้มาก ดวงจิตดวงญาณ อ้าว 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 เฮ้ย ไป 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 ไอ้เหี้ยอะไรวะ ไป แม่งเอ้ย ไป เฮ้ย ลม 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 ไป ไป ผีตามมาไป ไอ้เหี้ย ว้าว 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 ไป ว้าว ไป ไป เหี้ย ไป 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 ไอ้เหี้ย ไป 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 มึงไปที่นั่นที่ของมึงอยู่ไป ไอ้นิก ไอ้เหี้ย เฮ้ย แม่งตายแล้วกู ประสาท แย่แล้ว ไอ้นิก เฮ้ย ไม่ได้ดิ เดี๋ยว ผมต้องเข้าไปช่วยมันนะ ไฟฉายมันอยู่บนบ้าน ผมต้องตั้งกล้องไว้ เดี๋ยว น่าจะเป็นลมพัด ผมต้องตั้งกล้องไว้อะ ไป เดี๋ยว แป๊บนึงพี่ เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บนึงพี่ แม่งสลบมา เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว นิกอย่าเพิ่ง เอาขามันขึ้นก่อน แป๊บนึง เอาขามันขึ้นก่อน โอ้โห เชี่ย ตัวหนักเว้ย เออ เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยว แป๊บนึงพี่ ต้องเอากล้องหลบก่อน โอ้ย ไม่รู้สัญญาณหายเปล่านะพี่นะ เดี๋ยว
หล่นลงมาตรงพื้น
มันเป็นมีดร่วงลงมานี่
เฮ้ย เฮ้ยพี่มือยังยาวเลย เฮ้ย ไอ้นี่ถอย ถอย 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 มันมีอะไรอยู่ในตู้ เฮ้ย
นี่ทำไมทำมาหน้าหลังเลยวะ
กูก็ไม่รู้ เฮ้ย มันมีใบไม้อยู่ใต้เตียง
ใครอ่ะ
อะไรนิก
ผมได้ยินเสียงตรงไหน
เฮ้ย ทำไมมันมีร่างอ่ะ
อยู่ตรงไหน
เหมือนมี
อย่าบอกนะใต้เตียง
มีร่างกับมียืนด้วย กับมีนอนด้วย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เสียง
เฮ้ย พี่เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ย
อยู่ตรงนี้
โดนหัวผม
นี่เธอไป คนแก่
ใช่ คนแก่
ถอยสิ มึงเป็นอะไร มีอะไร เกาะกูไว้
ไม่มีร่างใคร ร่างคนแก่นอน ร่างคนแก่นอน
อ้าว
มีร่างคนแก่นอนเมื่อกี้นะ
กูล็อกแล้วไอ้นิก
ก็เฮียเห็นแล้วเฮียล็อก
ใช่
ก็ไม่เห็น ไม่เฮียล็อก
นิกออกมาดิ ออกมา อะไร ไอ้ส้นตีนเฮ้ย เฮ้ย หา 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 ไอ้ไป
ผมได้ยินเสียง อุ้ย ในตู้นี้ข้างบนคือ
มันต้องอยู่อะไรในเตียง เสียงเหี้ยอะไร
มีเสียง
เฮ้ย นิกข้าง
ครับ ผมได้ยินเสียงว่าต้องหาของมันให้เจอ
เฮ้ย ไหน คนอยู่หลังเตียง
มัวซากะโตโตสมา
นี่เอาเตียงลง เตียงลง
ครับ ก็เอาประตูมาทำเตียง
เออ เอาเตียงลง มันไม่มีอะไรที่มันเป็นร่องรอยในการฝัง เขาเรียกว่าอะไร ฝังเอาไว้อะ
ใช่เนี่ย
ไปเหี้ยแล้ว นิกมาดินิกออกมา นิกออกมา ปิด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  ไอ้ส้นตีนกูตัดสินใจดูแม่งเลยมันเป็นร่างอยู่จริงๆเว้ยเฮ้ยฮะ
แต่เรายกเตียงขึ้นแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เฮียอะไรอะ ฮะ หายใจลึกๆเมื่อกี้กูเห็นแสงแวบนึง
ใช่ นั่น เป็นแสง
เฮียนิก นิ่งไว้เลย เฮ้ย กูบอกแล้วว่ากูเห็นจากผ่านตรงหน้าต่าง
หน้าต่างมันสูงมากดิ
นิกถอยหลัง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 
ไม่ใช่แล้ว
ถอยหลัง นิ่งไว้ เฮ้ย ไอ้นี่มาดิ ไอ้ส้นตีนเลยแม่งพุ่งมาเลย มาเร็วด้วยแม่งกระโจนมาเลย นี่ถอยมานี่ถอยมา เฮ้ยนี่ไปนี่ไป
มาเร็ว
โห โอ้ยมาถึงกูเลย เฮ้ยสูงด้วยลอยเข้าป่ามัน เฮ้ย พี่มันกระโจนมามันพุ่งมาเลย แล้วมันกระโดดไกลมาก ไปสัญญาณไม่ได้เลยนิกมาตามพี่มา ตามพี่มา วิ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิกวิ่งนิกวิ่ง นิก เฮ้ยอันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่สองครั้งที่สามวะเนี่ยเฮ้ยที่เจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยพี่เดี๋ยว
เสียงร้องด้วย
นิกมันไหลไม่หยุด
ใช่มันไหลไม่หยุด เคลียร์ไปแย่
มันเป็นดินสอพองที่อุดไว้ผมครับ และผมเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยน่าจะไม่ครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วที่เกิดเหตุการณ์กับเสาแบบนี้
แล้วน้ำมันมันรอบเสาด้วย ตอนนี้เสียงร้องมีเสียงร้องออกมา
ไหลไม่หยุดเลยนิก นิกไปชะเง้อดูสิ ผมไม่รู้นะพี่นะแต่ในรูนั้นมันเป็นดินสอพองที่อุดไว้ มีอะไรไหม
ผมเห็นใบไม้ตรงนี้
ได้
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยปวดหัวเลย โอ้ยกูปวดหัวตึบๆๆเลยสวัสดี 6,600 คนนะครับ
ไอ้เสากลางด้วย
เอาเสากลางก็ตรงบ้าน
ใช่
ตรงคือกลางบ้านนี่ว่า
เสาตรงกลาง
เดี๋ยวนี้ไปนึงขอจับก่อน เป็นกลิ่นคาวอึบเลย
กินออกเลย
ไม่ใช่น้ำมัน
น้ำมัน
ไม่ใช่น้ำมันไม่ใช่น้ำมันเฮ้ย มันเป็นน้ำเน่า
น้ำ เหม็น
มึงเห็นไหมเป็นเมื่อกี้เป็นคนแบบน้ำเลือดน้ำเอ้ยเหมือนน้ำหนองอะ
เห็นเฮีย ใช่ โอ้ยเฮียดูดิไหลไม่หยุดเลย
พี่ดูสีมันเป็นคนแบบน้ำหนองอะ
ไอ้เฮีย ผมเห็นไฟเฮียแล้ว ครับเฮ้ย เฮีย ไม่มีอะไรเฮียดูดิ น้ำเหลืองไหลเลยเฮีย น้ำมันไหลอ่ะอู้กินแดงว่ะเฮีย
เฮ้ยอย่าเพิ่งวิ่งนะ
อ้าวกินหึ่งเลย
กูอยู่ตรงเสา
เดี๋ยวตอนเสาร์นี่ข้างล่างน้ำไหลหึ่งเลย
แต่มันเหมือนเป็นมันเป็นคาวปลาเฮ้ยถอย กูเห็นคอมเมนต์นี้กูคิดได้เลย
ข่าวว่า
น้ำคาวน้ำค่ำของคนท้องไหม
เฮ้ย
เพราะ สาวผู้หญิงที่ท้องแก่แล้ว
ผมว่าใช่เฮีย กินข้าวมาก
ยายแกควานเอาเด็กออกจากท้องมาไหว้ผี ก็คือมีตายทั้งกลมอยู่
กินข้าวมาก
มันเป็นกลิ่นแบบคาวปลาช่อนน่ะ
ใช่
แล้วเสียงร้องไห้มันเป็นเสียงผู้หญิงนะ
ใช่เป็นเสียงร้องไห้ตอนน้ำไหลตลอดเลย
น้ำคาวปลาเฮ้ยนะพี่มันไหลอีกแล้ว
กินข้าวมากเลย
เฮ้ยเมื่อกี้กูเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างเสาเลย
เสียงร้องด้วยเสียงโอ้ย
เนี่ยพี่ น้ำค่ำแตกเหรอ อ้าว ไอ้นิก
เสียงร้องด้วยเฮีย
ไอ้นิก
เสียงร้องไม่หยุด
อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะ นิกเนี่ยนิกกูขนสู้หมดแล้วไอ้สัตว์
ใช่
อย่าวิ่งนะ นิกแล้วกูรู้สึกว่ามันมีอะไร
ตอนเสียงเขาร้องยิ่งไหลแรงกูเริ่มดิ
ไอ้นิกแล้วข้างหลังเสามันมีอะไรตัดผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมา เฮ้ยมันมีอะไรอยู่ข้างหลังด้วยนะ เฮ้ยนิก
เฮีย
พี่ แล้วข้างบนนะผมขึ้นไปแล้วมันไม่มีอะไร
ตรงหน้าต่าง
โอ้ยเหี้ย
ตรงหน้าต่างเคยอยู่ตรงหน้าต่างอยู่เมื่อกี้เนี่ย
มันคือน้ำคาวปลาฮะ
ไปไหม
เออเนี่ยจุดนี้เนี่ยจุดนี้เนี่ย แล้วเสาเนี่ย เออ เฮ้ย
มันมี สัญญาณ ออกมาเนี่ยจากประตู